3 เทคนิค
สาวเทคนิคผมหยิกตาคมพี่ยังเคยชมงามหน้าแลสาวตาคมหัวใจยังอ่อนแอแต่พี่รักแท้ ก็ให้แม่มาดู
ไม่ใช่ครับ นายกระหน่ำหมายถึง 3 เทคนิคในการซื้อประกันสุขภาพดีๆ วิธีของนายกระหน่ำครับ 1. พิจารณาที่ตัวเองก่อน คือพิจารณาข้อมูลส่วนตัวของตัวลูกค้าเองได้แก่วันเดือนปีเกิด เพศ อาชีพ งบประมาณ แล้วก็ประวัติสุขภาพของตนเองแล้วก็ครอบครัวก่อนนะครับ เพราะปัจจัยความเสี่ยงเหล่านี้จะมีผลต่อค่าเบี้ยประกันที่ลูกค้าจะต้องชำระมากน้อยแตกต่างกันไปครับ ส่วนของประวัติสุขภาพของตนเอง หรือโรคหรืออาการที่เป็นมาก่อนการทำประกัน แล้วก็ประวัติโรคร้ายแรงเรื้อรังของคนในครอบครัว ก็อาจจะมีผลต่อการพิจารณาออกมา แบบยกเว้นโรค หรือพิจารณาเพิ่มเบี้ยเป็นกรณีพิเศษ หรืออาจจะเลื่อนการรับประกันออกไปเลย ถ้าเป็นประเด็นพวกนี้ลูกค้าจะตัดสินใจยังไงครับ ข้อ 2 พิจารณาที่ตัวโรงพยาบาล ข้อนี้จะมีผลกับการเลือกแบบประกันเลือกค่าห้องเลือกความคุ้มครองของประกันสุขภาพครับ ลูกค้าอาจจะเตรียมข้อมูลมาเบื้องต้นว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานของเรา ที่เราจะสะดวกแล้วก็พอใจที่จะไปใช้บริการเผื่อในกรณีเจ็บป่วยหรือฉุกเฉินเป็นที่ไหน ข้อ 3 พิจารณาตัวแบบประกันนะครับ ประเด็นนี้ก็คือการเลือกแบบประกันที่เราต้องการความคุ้มครอง แล้วก็ศึกษาเงื่อนไขการรับประกันการเคลมอย่างละเอียดเลยนะครับ เราต้องการแบบประกันเหมาจ่ายรายบรรทัด ต้องการวงเงินเท่าไหร่ต่อครั้งหรือต่อปี หรือเลือกให้สอดคล้องกับ budget ที่เราวางไว้ก็ลองเปรียบเทียบพูดคุยดูนะครับ อยากให้พิจารณาให้ดีนะครับ เพราะประกันสุขภาพเล่มนี้อาจจะเป็นเล่มสุดท้ายที่เราจะต้องถือไปตลอดเลยก็ได้ ลองใช้สาวเทคนิคแท้3เทคนิคของนายกระหน่ำประกอบการตัดสินใจดูนะครับนายกระหน่ำทำประกันฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากข้อจอเข้าใจกดไลค์กดติดตามให้ความเห็นแชร์ให้เป็นไวรัลด้วยนะครับ สวัสดีครับ